สวัสดีครับชาวราศีพิจิกยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกหรือชาวราศีพิจิกสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไงเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้เรานะครับทีนี้เรามาดูกันดวงของชาวพิจิกลัคนาพิจิกนะครับ รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกนะครับได้เป็นไพ่ The Emperor นะครับ Justice King ถือถ้วย ห้าไม้ แล้วก็เป็นไพ่ Queen of Cup โอเคครับทีนี้เรามาดูกันดวงของ เขาคิดยังไงกันบ้างเท่าที่ดูชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะครับอาจจะต้องแบบเคารพในการตัดสินใจระหว่างกันและกันให้มากขึ้นกว่านี้อีกสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าช่วงนี้คุณกับเขาอาจจะดูมีประเด็นและก็ปัญหานะครับกับในเรื่องของความรู้สึกและความสัมพันธ์แต่จริงๆคุณกับเขาอาจจะยังเป็นคู่ครองคนรักที่ดีต่อกันได้ถ้าเรารู้จัก balance สมดุลความรู้สึกและให้เกียรติในการตัดสินใจระหว่างกันและกันมากขึ้นนะครับคืออย่างนี้ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกตอนนี้ดาวประจำตัวเนี่ยคือดาวอังคารโคจรเข้าสู่เรือนลาภะถือว่าเป็นตำแหน่งโชคลาภความรักความสัมพันธ์ที่ดีแต่ว่าดาวอังคารนะครับคือดาวประจำตัวเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรแล้วก็ตำแหน่งดาวยงยศนะแล้วเล็งไปที่ดาวเสาร์ที่ในภพปุตตะภพปุตตะเนี่ยมีดาวเสาร์รออยู่ดาวเสาร์เนี่ยเป็นพินทุบาทในเรื่องของภาวะความรู้สึกและอารมณ์ทำให้เกิดภาวะของความกดดันระหว่างกันและกันบ้างอาจจะทำให้เขากับเรามีประเด็นและปัญหาที่อาจจะต้องสู้รบปรบมือกันหรือต้องการนะครับในลักษณะของการตัดสินใจการทวงความยุติธรรมต่างๆเกิดขึ้นแต่นะครับถ้าเราเคารพในการตัดสินใจ The Emperor มาแปลว่าจริงๆเขาก็ยังรักคุณอยู่นะเขาก็ยังแบบมีความรู้สึกที่ดีกับคุณแต่เขาก็อาจจะติดแบบมีอีโก้หน่อยเพราะเขาต้องการให้คุณอะแบบรักและใส่ใจความรู้สึกของเขามากขึ้นกว่านี้อะไรประมาณนี้ครับมันก็เลยทำให้เหมือนกับว่า เอาพูดง่ายๆเขาต้องการให้คุณอะนะครับคล้อยตามเขามากขึ้นกว่านี้หน่อยแบบเนี้ยเป็นต้นแต่เขาก็ยังมีความรู้สึกรักความรู้สึกแบบจริงจังอยู่นะอันนี้ตามไพ่นะครับผมอ่านตามไพ่เนาะก็ไม่ได้มีจิตวิทยาไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับเราก็อ่านตามสื่อที่ไพ่บอกเท่านั้นเขาอาจจะยังลึกๆเขาอาจจะยังรักคุณอยู่มีความรู้สึกดีกับคุณอยู่แต่ที่คุณกับเขาอ่ะมีปัญหาหรือมีประเด็นกันอยู่เนี่ยเพราะอะไรครับ เพราะการใช้อารมณ์นะและปัญหามันเกิดจากตัวเราด้วยนะอันนี้ผมไม่ได้พูดใส่ไฟนะแล้วก็ไม่ได้แบบกล่าวหาคุณด้วยผมเห็นตามดวงดาวเพราะดาวประจำตัวของคนลัคนาพิจิกคือดาวอังคารโคจรเป็นเอ่ออย่างที่บอกเป็นมหาจักรแล้วเล็งกับที่ดาวเสาร์เนี่ยมันคือความอึดอัดความกดดันเลยทำให้เกิดปัญหาเลยเกิดความแบบ ทะเลาะกันน่ะนะครับเนี่ยมีความคิดที่แตกแยกกันห้าไม้คือแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแบ่งขั้วแบ่งอะไรกันเนี่ยมันก็เลยทำให้เหมือนกับว่าความคิดไม่ตรงกันเนาะบางครั้งอาจจะเป็นสงครามเย็นไม่ได้เป็นแบบทะเลาะกันก็ได้แต่มันเป็นความกดดันกันน่ะทำให้เกิดความรู้สึกที่ดูแบบ ไม่โอเคนะสำหรับบางคนผมเคยเห็นนะครับหลายคนที่มาปรึกษาดูดวงเนี่ยนะครับอยู่บ้านเดียวกันแต่ไม่พูดกันไม่คุยกันนะครับอยู่ในนามสามีภรรยากันมีลูกก็มีบางคนนะครับแต่ไม่คุยกัน นะแล้วก็เลยมีความรู้สึกที่คล้ายๆไพ่เนี่ยบอกเลยว่าเขาก็ค่อนข้างดูมีอีโก้นะ แต่เขาก็ดูเหมือนรักนะแต่อีกใจหนึ่งเขาก็ยังมีแบบ ไม่ชัดเจนอ่ะเออมันก็มีในหลายๆตัวอย่างหลายๆแบบอ่ะคนหลายคนอ่ะเป็นแบบนี้แล้วเราก็กำลังหรือเขากำลังตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างแต่ถ้าเราเข้าไปในลักษณะของการรบกวนความรู้สึกของเขามากมันอาจจะทำให้เขาหักเหทำให้เขาตัดสินใจไม่ถูกหรืออาจจะทำอะไรไม่ได้ทำให้เรากับเขาอะอยู่ในภาวะของความเรื้อรังนะครับกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะมันเกิดความรู้สึกอึดอัดในความรู้สึกของเราเองด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าอังคารกับเสาร์เนี่ยเล็งกันอังคารกับเสาร์เนี่ยเป็นคู่ศัตรูกันนะครับเจอกันเมื่อไหร่อยู่ในมุมปะทะกันเนี่ยเล็งเนี่ยคือมุมปะทะเล็งในทางโหราศาสตร์ไทยเรียกว่าเล็งแต่ว่าในทางโหราศาสตร์จีนเรียกว่าชงนะครับตัวเดียวกันก็คือตัวปะทะกันนั่นแหละเนาะมันปะทะกันอะประจันหน้ากันอะมันก็เลยทำให้เกิดความรู้สึกขัดแย้งแต่จริงๆคุณกับเขายังมีโอกาสเป็นคู่ครองเป็นคนรักที่ดีต่อกันนะเพราะว่าอะไร ราชินีถือถ้วยมาพร้อมกับราชาถือถ้วยถ้าเรามีเหตุมีผลนะครับแล้วเอาอารมณ์ความรู้สึกที่เรามีน่ะโยนทิ้งมันไปก่อนนะครับอย่าไปแบบอีโก้อย่าไปตัวตนจนเกินไปนะถ้าคุณต้องการให้ครอบครัวเป็นครอบครัวคุณต้องรู้จักที่จะแบบ ยอมอ่อน แต่ถ้าเกิดคุณมีความรู้สึกว่า ช่างฉันไม่เอาฉันไม่โอเคอะไรแบบเนี้ยเขาไม่ยอมปรับไม่ยอมเปลี่ยนฉันก็ไม่เปลี่ยนฉันก็ไม่ทำฉันก็ไม่เอาอะไรแบบเนี้ยเราก็แข็งไปเหมือนกันอันเนี้ยบอกเลยนะครับว่ามันไปต่อยากแต่ถ้าเกิดคุณยอมรับว่าโอเคก็แค่เลิกเลิกก็เลิกสิไม่ได้สนใจบางคนก็รู้สึกแบบนั้นถูกไหมครับโอเคถ้าคุณต้องการเลิกก็เลิกไปเพราะว่าคุณตัดสินใจนะไม่มีใครเปลี่ยนแปลงคุณได้นอกจากตัวคุณเองถ้าคุณนะครับใช้อารมณ์ในการตัดสินใจทุกอย่างมันก็จะพังแล้วก็จะพังแล้วก็พังต่อไปอีกเรื่อยๆโดยที่ไม่มีวันหยุดเพราะอะไรรู้ไหมครับเหมือนเราทำข้อสอบผิดเนี่ยแล้วทำผิดทุกปีทุกครั้งทุกอย่างเพราะว่าเราอะแพ้ต่อโทสะ คือผมอยากจะบอกชาวพิจิกอย่างหนึ่งนะครับว่าดาวประจำตัวของคุณคือดาวอังคาร ดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวแห่งสงครามนะครับ ในทางโหราศาสตร์เรียกว่าดาวแห่งสงคราม มันก็จะต้องผัดพราก ดังนั้นอะไรที่มันทำให้เรามีสติ มี thinking มีความคิดที่ดี ความคิดที่เราจะยังคงประคับประคองไปก่อน ถ้ามันถึงที่สุด มันทำอะไรไม่ได้ หรือมันไม่มีผลกระทบไปถึงใจของเขา โอเค เราอยากสาปส่งเขาไปก็โอเคเลยนะ แต่ขอให้คุณทำในสิ่งที่คุณควรทำก่อน ใจเย็นก่อน คิดก่อน ตัดสินใจก่อนนะครับ แบบนั้นก่อน ถ้ามันดีไปต่อ ถ้ามันไม่ดี โอเค ถ้าคุณตัดสินใจดีแล้วว่ามันไม่มีอะไรดีจริงๆ เขาไม่โอเคจริงๆ ต่อให้เราแบบดีแค่ไหน เย็นเป็นน้ำแข็งแค่ไหน มันก็ไม่ได้ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ โอเค คุณตัด คุณจบ คุณ move on ได้เลย แบบนั้นเป็นต้นนะครับ แต่ถ้าเกิดใครนะครับ ที่ไม่ได้แบบมีความรู้สึกขนาดนั้น โอเคเลย คุณยังสามารถไปต่อได้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณเพิ่มเติมกันต่อ ขอไพ่เพิ่มเติมให้กับชาวพิจิกลัคนาพิจิกเพิ่มเติมด้วยนะครับ ไพ่ใบแรกแถวล่างนะครับ อืม เจ็ดดาบ The High Priestess โอเค เข้าใจละ เก้าดาบ ราชินีถือถ้วย เจ็ดถ้วย แล้วก็คิงถือเหรียญ ผมเข้าใจละ คือสาเหตุของการมีปัญหาความขัดแย้งมาจากสองใบนี้ เจ็ดดาบคือความคือขโมยตามหน้าไพ่มันรูปขโมย แต่เราต้องตีปริศนานะครับ บอกไว้ก่อน อันนี้คือทดไว้ในใจว่านี่คือขโมยเนาะ อันนี้คือ The High Priestess คือราชินีพระจันทร์ เสาดำ เสาขาว และราชินียืนอยู่ตรงกลาง ระหว่างเสาขาวกับเสาดำ แปลว่าไม่ชัดเจน อันนี้ก็คือทำอะไรลับๆล่อๆ อันนี้ก็ทำอะไรที่ไม่ชัดเจน เข้าใจว่าชาวพิจิกคงได้รับความรู้สึกกดดันแบบนี้นะครับ เพราะว่าดาวตอนนี้ดาวพฤหัสบดีตกในภพเรือนมรณะเป็นพินทุบาทด้วยนะครับ ดาวเสาร์ก็เป็นพินทุบาทในเรื่องอารมณ์ ดาวประจำตัวก็ได้ตำแหน่งมหาจักรนะวิ่งเต้นทุกทางนะ มันทำให้เรามีความรู้สึกร้อนอกร้อนใจกดดัน มีปัญหามีประเด็นทำอะไรไม่ถูก ทำอะไรไม่ไม่เข้าตา ทำอะไรใช้อารมณ์ ผมเข้าใจว่าตัวคุณเองอ่ะต้องใช้อารมณ์เพราะถูกกดดัน เพราะความไม่ชัดเจน ผมเข้าใจ แต่เราก็ต้องสะกดข่มตัวเองให้มากขึ้น บางครั้งได้มากได้น้อยไม่เป็นไร ขอให้เรามีสติให้เราเข้าใจว่าตอนนี้เรากำลังโกรธ เราก็ต้องแบบระบายออกนะ เข้าใจ แต่ควรจะต้องมีเหตุมีผลบ้างในการตัดสินใจ เพราะตอนนี้คุณอาจจะกำลังฟุ้งซ่านอยู่นะ คิดเยอะ คิดมากนะ สองใบนี้เลยนะ อันนี้ก็เป็นความเครียด ความหนัก ความหนักหน่วงกับความรู้สึกกังวลนะครับกินไม่ได้นอนไม่หลับอันนี้ก็เป็นไพ่เจ็ดถ้วยคือกำลังมีความรู้สึกเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะแบบจับต้นชนปลายไม่ถูกนะเนาะอะไรจริงอะไรไม่จริงอะไรดีอะไรไม่ดีเนี่ยบางทีแล้วเนี่ยมันปนอยู่ในหัวไปหมดมันทำให้เราคิดแล้วก็สับสนหลายๆอย่างเพราะความไม่ชัดเจนมันทำให้คุณตัดสินใจอะไรไม่ถูกเลยนะครับแบบนั้นเป็นต้นแล้วเราจะควรทำยังไงล่ะในเมื่อมันเป็นแบบนี้วิธีการก็คือพยายาม กลับมาเป็นตัวของตัวเองให้ได้ก่อนเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าตอนนี้คุณกำลังสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง หนึ่งคุณกินไม่ได้คุณนอนไม่หลับนะครับจากไพ่ใบนี้เครียดวิตกกังวลงานก็ทำไม่ได้นะมีลูกก็เลี้ยงลูกไม่ดีพอเพราะว่ากำลังคิดมากเครียดอยู่กับ พ่อของลูกแม่ของลูกแล้วแต่ใครเป็นผู้หญิงผู้ชายก็แล้วแต่นะครับประมาณนั้นก็คือเครียดของคนรักนั่นแหละทำให้เราอะหาเงินก็หาไม่สะดวกทำงานก็ทำงานไม่ได้นะครับนะดูแลคนในครอบครัวก็ไม่ดีพอเพราะว่ามัวแต่คิดมากมัวแต่วิตกกังวลแบบนั้นน่ะมันเลยทำให้เราเหมือนเขากินไม่ได้นอนไม่หลับด้วยมันทำให้สูญเสียความเป็นตัวของตัวเองนะครับแล้วตัวคุณก็เหนื่อยด้วยเป็นมหาจักรวิ่งเต้นทุกวิถีทางที่จะทำเพราะเรารู้สึกกดดันมากมันจี้เรามันบังเหมือนกับว่าดวงหรือว่าเหตุผลต่างๆมันจี้เรามันบังคับให้เราต้อง วิ่งตลอดเวลาแบบเนี้ยเป็นต้นแต่ถ้าคุณรู้จักกลับมาเยียวยารักตัวเองโอ้ไพ่ใบนี้ double นะครับราชินีถือถ้วยมาสองใบเนี่ย แสดงว่ารู้จักที่ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนรักใน ความเป็นตัวของตัวเองรักในความเป็นความรู้สึกของตัวเองนะครับแล้วพยายามอยู่กับตัวเองให้มากขึ้นนะแล้วก็คิงถือเหรียญพยายามอยู่กับตัวเองในลักษณะของการที่เราต้อง ใส่ใจตัวเองดูแลตัวเองรักตัวเองในในสิ่งที่เป็นตัวเองมากขึ้นแล้วควรที่จะต้องแบบเอ่อ healing ความรู้สึกของตัวเองก่อนอย่าเพิ่งไปแบบคุยไปเอ่อเคลียร์หรืออะไรมากเกินไปถ้าเรายังไม่ใจเย็นถ้าใจเรายังไม่ล่มใจเรายังร้อนรนใจเรายังต้องการคำตอบอยู่ตลอดเวลาใจเรายังกินไม่ได้นอนไม่หลับอย่าพึ่งให้เราเฟดตัวเองออกมาแล้วค่อยๆปล่อยวางก่อน นะครับเพราะว่าโอกาสของความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวพิจิกยังไปต่อได้ถ้าตัวคุณเองรู้จักที่จะหันกลับมารักตัวเองนะครับแล้วก็มั่นคงต่อความรู้สึกของตัวเองคิงถือเหรียญคือความมั่นคงนะราชาธาตุดินเนี่ยคือคนที่มั่นคงต่อความรู้สึกพูดน้อยนะครับแสดงความรู้สึกน้อยแต่มั่นใจในตัวเองมั่นคงในความรู้สึกของตัวเองราชินีถือถ้วยคืออ่อนหวานอ่อนโยนแล้วก็รู้จักไตร่ตรองคิดวิเคราะห์ต่างๆได้ดีแบบนี้เป็นต้นนะครับความรักความสัมพันธ์มันก็จะยังคงประคับประคองไปได้อย่างที่บอกไปว่าคิงถือถ้วยกับราชินีถือถ้วยยังเป็น คู่กันอยู่ ยังเป็นสามีภรรยายังเป็นคู่ครองคนรักที่ดีนะครับ ยังเป็นอะไรดีๆกับตัวเรา และเขาก็ยังรักในสิ่งที่เป็นตัวของตัวคุณเองอยู่ แต่ที่มันมีปัญหาและประเด็นคือตัวเรานี่แหละวิ่ง แล้วก็กดดันทุกวิถีทางเกินไป ทำให้เขาไม่สามารถที่จะแบบเคลียร์อะไรได้ชัดเจนนะครับ แล้วก็มีปัญหามีประเด็นกัน อ่า ทีนี้เราก็คงจะต้องลองนิ่งดูก่อน เงียบดูก่อน ถ้ามันโอเคไปต่อ แต่ถ้านิ่งแล้วเงียบแล้วมันไม่มีอะไรดีขึ้นเลยนะ คุยกันก็ไม่รู้เรื่องนะ แถมเขายังเอาเปรียบเราโอเค ทีเนี้ยเราค่อยมาตัดสินใจว่าเราควรจะต้องห่างออกไปแล้วก็ move on ดีกว่ากับคนแบบนี้นะครับ อันนี้ค่อยมาตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งเนาะ ประมาณนี้ แต่โดยทั้งหมดยังสามารถคลี่คลายปัญหาแล้วก็ตัดสินใจได้ ถ้าถ้าเกิดเขาดีแล้วครับ โอเคได้ไปต่อแบบนี้เป็นต้นเนาะ ทั้งหมดนี้เป็น ดวงโดยรวมนะครับ อาจจะยังไม่ตรงทุกคน อาจจะตรงมากตรงน้อยแล้วแต่บุคคลเพราะเป็นการดูดวงแบบโดยรวมนะครับ แต่ถ้าต้องการตัดสินใจดูดวงแบบแม่นยำ เป็นคำถามของคุณรบกวนดูดวงส่วนตัว แอดไลน์ได้ที่ Boopaya ฝากกดไลค์กดแชร์ กด support กด สนับสนุนกับช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ